ผมวิสารเตชะธีรวัฒน์พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดเชียงราย ท่านประธานครับเวลาที่มีไม่มากนะครับก็ผมจะขออนุญาตแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องพระราชกำหนดในอำนาจของกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ปัญหา เศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า เพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านประธานครับ ก่อนที่จะอภิปรายรายละเอียดเกี่ยวกับ เนื้อตัวเนื้อความในกฎหมายเก้ามาตรานี้นะครับ ผมขออนุญาตแจ้งข่าวดีก่อนครับ ตอนนี้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนะครับได้มีมติประกาศว่าจะมอบเงินเดือน สามเดือน ตั้งแต่มิถุนาถึงสิงหานะครับเพื่อเป็นการสมทบกองทุนโควิดเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเอาไปต่อสู้กับการระบาดของโควิด ท่านประธานครับอันนี้เป็นมติครม.เมื่อหนึ่งมิถุนาของประเทศมาเลเซียครับ ผมต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าผมเห็นท่านนายกเป็นคนที่อารมณ์ดีมีการพูดจาตลกโปกฮา แต่สิ่งที่ผมจะขออนุญาตว่า วันนี้ครับผมเชื่อว่าท่านนายกยังไม่นอน ผมจะขออนุญาตสื่อไปถึงพระท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยตรงครับ เมื่อตอนหัวค่ำเนี่ยครับท่านได้แสดงความคิดเห็นเหมือนกับสภาแห่งนี้ครับ เป็นสภาสนช หรือเป็นสภาที่ท่านแต่งตั้งมาเอง ท่านประธานครับในนี้นะครับไม่ว่าเป็นสสฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลไม่ใช่ตัวเขาเองนะครับ เขายังมีสสซึ่งได้รับคะแนนมา สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น ทุกคนเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนและที่สำคัญก็คือ เราไม่ได้ด้อยกว่ากันนะครับ ในมาตราสามเนี่ยได้เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์เป็นผู้ทรงพระประมุขและทรงใช้อำนาจผ่านทั้งสภาผู้แทน รัฐสภานะครับคณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ถ้าผมจะแปลความอย่างนี้เนี่ยครับพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ใหญ่กว่าพระท่านชวนละครับ เพราะฉะนั้นเราต่างคนต่างทำหน้าที่ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าฝ่ายรัฐบาลจะเอื้อจะอวยยังไงก็แล้วแต่ท่านเป็นความเห็นที่ท่านเป็นตัวแทนมาแต่จะให้ฝ่ายค้านไปอวยท่านไปเอาใจท่านไปเลียท่านไม่ได้อะครับเพราะสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันชัดเจนว่ามันผิดพลาดและเรารับไม่ได้
วิสาร วิสาร
โดยเฉพาะ
ระหว่างนี้วิสารระหว่างนี้นะครับอย่าพยายามหลีกเลี่ยงความเสียดสีไม่งั้นจะมีการโต้ตอบกลับมาอีกครับ
เรียนขอบพระคุณท่านประธานครับผมเคารพและก็จะพยายามแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ผมอยากแสดงความคิดเห็นไปถึงพระท่านนายกจริงๆมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่ของรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอานัตมอบหมายหรือครอบงำใดๆและต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวมโดยปราศจากขัดกันแห่งผลประโยชน์ท่านประธานครับอันนี้นี่ผมต้องเรียนท่านนายกเลยครับว่าท่านก็ปรับตัวมาได้ระดับหนึ่งนะครับตั้งแต่เราอยู่ที่สภา เอ โอ ที แต่อย่างไรก็ตามนะครับเรียนให้ท่านทราบว่าที่นี่ก็คือรัฐสภา ท่านกับท่านชวนเท่ากันละครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้เวลาผ่านไปถึงเรื่องรายละเอียดของพระราชกำหนดฉบับนี้ครับ ผมเรียนตรงๆว่าผมรับไม่ได้จริงๆครับ ท่านประธานครับในการเขียนอันเนี้ยครับ ท่านบอกว่าจะนำเงินไปแก้เศรษฐกิจสังคมจากการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ความเป็นจริงแล้วท่านครับ มันเป็นเทคนิคที่ท่านจะอ้างแล้วก็เหมือนเดิมครับอย่างที่เพื่อนสมาชิกได้แสดงความคิดเห็นหลายเรื่องนะครับ เพื่อให้ครม.ใช้เงินได้สะดวกขึ้นครับ กู้มาแล้วก็เป็นแบงค์เช็คอย่างที่ว่าแต่อย่าลืมนะครับกู้มาแล้วก็เป็นภาระหนี้ที่พี่น้องประชาชนจะต้อง ใช้ร่วมกันครับ ร้อยสองปีทุกปีที่อยู่กู้มา ท่านอยู่มา เจ็ดแปด ปีเนี่ยท่านใช้เงินงบประมาณไปยี่สิบล้านล้านนะครับ ตัวเลขที่เป็นหนี้หลังสุดเมื่อเมษาที่ผ่านมานะฮะ เจ็ดจุดห้า ล้านล้านครับท่านประธานครับผมแน่ใจว่าในภาวะอย่างนี้ครับทั่วโลกทุกประเทศต้องใช้เงินกู้ครับผมก็เห็นด้วยเพราะคราวนี้เนี่ยฮะในการระบาดรอบสามเนี่ยมีนักวิชาการทางเศรษฐศาสตร์เขาบอกไว้เลยนะครับว่าเราจะต้องใช้เงินที่เป็นหนี้เสียหายไป สี่จุดหก ล้านล้าน และโควิดเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นประมาณเดือนสิงหา ท่านประธานครับแต่รัฐบาลชุดนี้เนี่ยผมไม่ไว้วางใจครับเพราะท่านกู้มาแล้วเนี่ยท่านเอาไปใช้ผิดประเภท ที่สำคัญก็คือสุรุ่ยสุร่ายไม่มีประสิทธิภาพและ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำครับท่านมีแต่แจกอย่างเดียว และที่สำคัญก็คือทำยังไงครับทุกวันนี้พี่น้องประชาชนกินดีอยู่ดีหรือเปล่าครับ พวกเราเนี่ยผมมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนที่สสไปเยี่ยมนะครับ ฝากมาต่อว่าฝากมาตำหนิฝากมาแสดงความคิดเห็นให้พี่น้องประชาชนว่านายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีบริหารผิดพลาดหลายเรื่อง ต่อพรบกเงินกู้ฉบับนี้นะครับผมเรียนท่านประธานว่ามันเอื้อต่อการทุจริตคอร์รัปชันสูงมากครับ นั่นเป็นเพราะว่า ผ่านครม.ครม.ก็ตั้งคณะกรรมการเหมือนกันที่เพื่อนสมาชิกบอกครับไม่ว่าจะเป็นสภาพัฒน์ไม่ว่าเป็นคณะกรรมการที่ท่านตั้งขึ้นมาก็เป็นคนที่รัฐบาลตั้งขึ้นมาทั้งนั้นแหละครับ ท่านประธานครับผมเป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านครับ ประชุมกันมาสี่สิบกว่าครั้งครับ ควบคุมไม่ได้ครับ ที่สำคัญคืออะไรครับ พวกเราที่เป็นกรรมาธิการนะครับไม่ได้รับความร่วมมือครับ ผมไม่ได้ว่าท่านประธานนะครับแต่ว่าเลื่อนตลอดใครมาชี้แจงก็ไม่ได้รายละเอียดก็ไม่รู้ขนาดเรามีกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเรายังตรวจสอบไม่ได้แล้วอันนี้เนี่ยฮะท่านจะเอาแบงค์เช็คไปละเฉยๆเหรอครับไม่ได้ครับ ผมขออนุญาตลงรายละเอียดครับท่านประธานในมาตราที่เจ็ดของพรกฉบับนี้ครับ มันเป็นค่าใช้จ่ายที่กู้เงินในมาตราห้ามาตราหก ซึ่งมีคณะกรรมการกลั่นกรองนะครับและก็เสนอครม.แต่ที่แย่ที่สุดคืออะไรครับผมอยากให้ท่านประธานกลับไปดูสิครับว่า มันจะก่อให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันและเอื้อประโยชน์ต่อผู้มีอำนาจอย่างไร ขออนุญาตสไลด์นะครับผมขออนุญาตท่านประธานไว้ สี่ห้า แผ่นนะครับ เรามีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ในข้อที่สี่ที่ห้า ผมขออนุญาตจะไม่ลงในรายละเอียดนะครับเดี๋ยวท่านประธานว่าเราจะไปก้าวร่วงแต่ว่าถ้าให้ท่านจำคราวนั้นนะครับมันก็เป็นการพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องพรก.กู้ยืมเงินเพื่อทำรถไฟฟ้าความเร็วสูงสองล้านล้าน เมื่อสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์ผมเป็นคณะรัฐมนตรีในขณะนั้นด้วย ท่านประธานยังจำได้ไหมครับขณะนั้นเนี่ยเรามีวลีเด็ดก็คือรถไฟความเร็วสูงยังไม่จำเป็นกับประเทศไทยและควรจะทำให้ถนนลูกรังหมดไปซะก่อนท่านประธานครับอันนี้ครับผมขอท่านประธานว่าเปรียบเทียบสปป.ลาวเนี่ยไปไกลแล้วครับหลายเรื่องแต่ประเด็นที่ผมอยากจะชี้ชวนท่านประธานได้เห็นพ้องกับกับผมก็คือว่าอะไรครับ พรก.ฉบับนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยเป็นบรรทัดฐานออกไว้ชัดเจนนะครับว่าคณะกรรมการมีอำนาจในการใช้จ่ายเงินจะเป็นช่องทางให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันแม้แต่ปปช.หรือศาลยุติธรรมก็ไม่อาจยับยั้งได้ในการออกพรก.เงินกู้ นั่นหมายถึงไงครับ สองล้านล้านทำไม่ได้ตอนนี้สปป.ลาวเรียนท่านประธานว่าเดือนตุลาเนี่ยครับจะทดลองวิ่งแล้วครับ เดือนธันวาเขาจะเปิดเป็นทางการแล้วครับ ลงทุนโดย รัฐบาลจีนช่วยเหลือเขาจะมี สถานีสามสิบสามสถานียี่สิบเอ็ดสถานีเนี่ยเขาจะมี เมืองเศรษฐกิจพิเศษลงทุนเป็นแสนแสนล้าน อันนี้เหรอครับท่านประธานครับสิ่งที่ผมอยากเชิญชวนท่านประธานต่อไปก็คือว่าในพรก.เงินกู้ห้าแสนล้านเหมือนกันนะครับ และท่านทำได้เนี่ยท่านจะ รับประกันได้ยังไงครับว่าจะตรวจสอบได้จะไม่ล้มเหลวที่ผ่านมาครับประวัติศาสตร์เห็นชัดเจนครับ โควิด ยิ่งแก้ก็ยิ่งมีปัญหาวัคซีนยิ่งแก้ก็ยิ่งขาดเศรษฐกิจยิ่งแก้ก็ยิ่งทรุด ที่สำคัญก็คือตอนนี้นี่อย่างที่เรียนท่านประธานว่าคนล้มละลายผูกคอตาย เอส เอ็ม อี ล้มเหลวหมดครับ สิ่งที่อยากจะขออนุญาตให้ท่านประธานได้ทราบก็คือว่าการบริหารคราวนี้นะครับ ผมคิดว่าอย่างที่เพื่อนสมาชิกได้ มีความเห็นไป มันคงเป็นการกู้เงินท้ายๆแล้วครับ ปีนี้เงินกู้ชนเพดานแน่นอน และปัญหาเนี่ยเราก็ยังมองไม่เห็นอนาคต เงินกู้คราวที่แล้วเนี่ย หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน มีผลใช้ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนปี หกสาม นะครับ ครบกำหนดมาถึงขนาดนี้แล้วยังไม่มีอะไรเบิกจ่ายก็ยังไม่ครบ สิ่งสำคัญก็คือคุณเอาไปใช้ไม่ถูก วัตถุประสงค์ที่จะเกิดการแก้ปัญหาเร่งด่วน กู้แจก กู้แจก กู้หาเสียง ซึ่งเราก็ไม่ว่านะครับ แต่ว่าอยากให้ท่านประธานได้เห็นพ้องต้องกันกับผมอันหนึ่งก็คือว่า โครงการที่เขาบอกว่าใช้พัฒนาเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก ท่านประธานครับ ทุกจังหวัดแบ่งตามลำดับครับ สี่ร้อย ล้าน หกร้อย ล้าน เจ็ดร้อย ล้าน มีรัฐมนตรีในครม.ไปคุม เตรียมตัวหาเสียงครับ แต่ที่สำคัญก็คือเพื่อนฝูงเห็นละ มีตังทอนกัน ที่สำคัญก็คือมีขาใหญ่ไปรอเก็บสตังค์ และ มี ไฟฟ้าโซล่าเซลล์ มีอย่างที่ไหนครับ หกร้อย กว่าล้าน ทุกเสาในอบต.มีหมด ตัวอย่างที่เห็นสมุทรปราการนะครับ แล้วมีอย่างเงี้ยทั่วประเทศครับ มันเป็นเหลือบที่คอยหากินกับ งบประมาณ อันนั้นคืองบ สี่หมื่นห้าพัน ล้านนะครับ ก็เดี๋ยวกรรมาธิการกับพวกเราเนี่ยคงจะได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง ท้ายสุดครับท่านประธานครับ ผมมี กรอนที่จะขออนุญาตฝากไปถึง ท่านพลเอกประยุทธ์ โดยเฉพาะครับ ข้าคือนักกู้ผู้ยิ่งใหญ่ ชื่อเสียงขจรไกลถวิลหา คือนักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาจำใส่ใจ ข้าคือนักรบเก่งยิ่งนัก ยึดอำนาจยิ่งลักษณ์ประจักษ์ใส ชายอกสามศอกกระจอกใน แย่งอำนาจจากหญิงไทยหน้าอับอาย กู้ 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 กูต้องกู้ ใครใช้นี้กูไม่รู้ ทายไม่ได้ หน้าที่กูคือกู้ กู้แล้วไง ใครใช้หนี้ต่อไปฉันไม่แคร์ จากสสนอกสภาพรรคเพื่อไทยนะครับ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อดิศรเพียงเกต เก้า มิถุนาหกสี่ครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ